สิคะไปประเทศที่ไม่ต้องใช้วีซ่าเข้า
ครับ
ไปตุรกีไปอาร์เมเนีย บางเที่ยว
ประชาชนชาวรัสเซียนะครับ ก็ได้รับคำสั่ง แบบ เผด็จการเนาะของวลาดิเมียร์ปูตินนะครับ ให้มา ร่วมเกณฑ์ ทหารและก็ร่วมรบกับประเทศยูเครนนะครับ เนาะจริงๆ ผมว่าถ้ารัสเซียเอาจริงไม่น่ามันคือน่าจะชนะไปแล้วนะผมว่านะถ้าว่ากันตาม ตรงนะ อันนี้สงสัย เจอกลยุทธ์ในการ สู้รบนะครับก็เลยยังไม่ชนะต้องเกณฑ์คนเข้าไปใหม่นะครับ เป็นการที่ต้อง เสียเลือดเสียเนื้อเสียชีวิตนะครับ เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะอยู่ๆก็มีสงคราม ซึ่ง เกิดจากผู้นำนะครับที่ จะทำสงครามทำไมใช่ไหมต้องเสียเลือดเสียเนื้อเสียชีวิต เอาชีวิตเข้าไปแลกทำไมเนาะเดี๋ยวนี้ก็ ไม่ทำกันแล้วนะครับเขามี การเปลี่ยนแปลงนะครับ เปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้ามาโอ้ตั้งหลายสิบปีแล้วนะครับตั้งแต่นู่นแหละ หลังสงครามโลกครั้งที่2นะครับเนาะ อันนี้ก็ยังจะมาให้มันมีนะครับซึ่งมันเกิดจากความโลภความโกรธ ความหลงของ ผู้นำ ที่ อะไรเขาเรียกว่า มันอาจจะมีผลประโยชน์แอบแฝง แน่ๆนะครับว่า เรื่องน้ำมันไฟฟ้าต่างๆนะครับ ก็ เรื่องอาหารก็ราคาสูงขึ้นนะไฟฟ้าราคาแพงขึ้น แล้วก็เรื่องของน้ำมันแพงขึ้นนะครับเพราะว่าต้องใช้เยอะขึ้นเพื่อเอาไปใส่รถถังบ้าง ใส่รถบรรทุกทหารบ้างนะครับ นะรถลำเลียง อาวุธยุทโธปกรณ์นะครับต้องใช้น้ำมันทั้งหมด นะครับ เนาะก็ความต้องการมากขึ้นนะครับราคาก็ต้องแพงขึ้น นะครับ เนาะตรงนี้ เป็นกลยุทธ์หรือเปล่านะฮะ ก็เป็นสิ่งที่ หลายๆคนก็ต้องได้รับผลกระทบนะครับ ผู้ชายชาวรัสเซียนะครับก็ถูกเกณฑ์ไปให้ครบ 300,000 คนนะครับ อายุเป็นวัยรุ่นวัยหนุ่ม วัยเกษียณแล้วถ้าเขาเคยเป็นทหารมาเขาก็เกณฑ์ไปเลยนะครับ จริงๆไม่น่าเกณฑ์เนาะอายุเกิน60ก็ต้องไปนะครับ ซึ่งจะไปสู้อะไรเขาได้ก็ไม่นึกเนาะผู้นำที่อย่างเงี้ยไม่นึก คนเกษียณแล้วจะไปสู้อะไรเขาได้คนหนุ่มๆใช่ไหม นะที่อย่างเงี้ยนึกไม่เป็นนะฮะ ผู้นำอย่างไรวะ ผู้นำรัสเซียวะเก่งๆโอ้ บัดจังสี่เอาไปให้หยังเกิน60แล้วโอ้ นะครับ ไม่ไหว